ก็สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนจ้า ยายหวีพาเลาะ LIFESTYLE พี่น้อง อัปเดตอาการผ่าตัดมดลูกโตเนาะจ้าเนาะ หลัง 2 อาทิตย์จ้า ได้ 2 อาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ 2 อาทิตย์ ยายหวีก็โอเคจ้าพี่น้อง ย้อนแสงบ่ ฮู้จั่งใดเนาะพี่น้อง ขออภัยด้วยจ้า ถ้ามันย้อนแสง ทางนี้แสงดีกว่าไงจ้าพี่น้อง ทางพุ้นจะมืดจ้า จ้าพี่น้อง ถ้ามันแผล 2 อาทิตย์ขึ้นไปนี่พี่น้อง แผล 2 อาทิตย์จ้า แผล 2 อาทิตย์แล้ว ยายหวีได้โอเคจ้า แผลนี่รู้สึกแผลแห้งแล้วพี่น้อง แต่ว่ายายหวีก็ทันได้อาบน้ำ เพียงแต่เฮาล้างก้นล้างหยังเฮาธรรมดาเนาะ แล้วก็ล้างหน้า แล้วก็เช็ดตัวจ้า หมอเขาให้อาบน้ำได้พี่น้อง แต่ว่ายายหวีบ่ทันได้อาบจ้า ย้านมันบ่ทันได้แห้งดี มันก็แห้งพี่น้อง ยายหวีเบิ่งในกระจกมันแห้ง แต่ว่าย้านมันอับติดเชื้อติดหยังเนาะ เพราะว่าหมอเพิ่นก็บอกบ่ให้ใช้สบู่ใช้หยังจ้า ใช้แต่น้ำเปล่าล้างทำความสะอาดเนาะ แม่นบ่ล่ะจ้าพี่น้อง นั่นละ บัดนี้ยายหวีก็ได้ไปหาหมอหลังจากออกมาจากโรงพยาบาลเนาะ ไปหาหมอสูตินารีจ้าพี่น้อง หมอสูตินารีแพทย์ที่ว่าส่งเฮาไปผ่าตัดอยู่โรงพยาบาลหนึ่งเนาะ ไปตรวจอาการเรียบร้อย หมอก็ว่าโอเค ว่าจั่งซี้เนาะ ทุกอย่างโอเคจ้า แผลเผลอแห้ง โอ้นั่นอันนี้ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ แล้วบัดนี้ยายหวีก็บอกว่ามีแต่เพียงแต่ขานี่จ้า ขายายหวีนี่มันสิซาอยู่ตรงหัวเข่าพี่น้อง แต่มันก็สิซาหน่อยกว่าแรกๆ ที่ออกมาจากโรงพยาบาลอยู่จ้า ยายหวีก็ย่างหลายพี่น้อง ยายหวีก็ย่างหลาย หมอก็บอกว่าโอเคจ้า มันยังใหม่อยู่ ผ่าตัดยังใหม่อยู่ เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นก็บ่ได้เว้าถึงขาหยังจ้า ยายหวีบอกว่าแต่มีปัญหาแต่ขาแค่นั้น แต่ว่ายายหวีก็สิว่า ถ้ามันกำหนดได้ 2 เดือน หมอให้ยายหวีพัก 2 เดือนจ้าพี่น้อง 2 เดือนนี้ก็สิแยกเป็นอย่างหนึ่งเนาะ ทางประกันสังคมเพิ่นก็แจ้งมาอีกจ้า แจ้งมาอันประกันสังคมนี่จ้า ประกันสังคมของยายหวีเพิ่นแจ้งมาอีกว่า 2 เดือนนี่มันบ่แม่นใน insgesamt เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ insgesamt แต่ว่าคุณต้องไปแจ้งหมอคุณใหม่อีก เพราะว่าเขาให้ได้แค่เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่ง แต่ว่าต้องเขียนใบอันพัก เขียนใบอันป่วยนี่ แต่ละเดือนทุกเดือน แล้วก็แต่ละเดือนทุกเดือนจ้า ต้องไปแจ้งหมออีกเทื่อนึง เขาจั่งสิให้ 2 เดือนจ้า ทางประกันสังคม ก็บ่มีปัญหาหยังดอกพี่น้อง เพียงเฮาแต่ไปยื่น เฮาไปขออันหมอ หมอเขาบอกว่าเฮาต้องพักเท่านั้นเท่านี้ หมอเขาก็สิสรุปอยู่แล้วเนาะว่าเฮาเฮ็ดงานเกี่ยวกับหยังกับหยัง การยกของยกหยัง หมอทำความสะอาดเนาะพี่น้อง มันก็สิลำบากต่อเฮาแม่นบ่ล่ะจ้า แล้วบัดนี้ทางประกันสังคมมันก็สิเข้าใจอยู่ เพิ่นแจ้งยายหวีมา ให้ยายหวีไปบอกกับหมออีกเทื่อนึง ให้ออกใบป่วยมาอีกใบหนึ่งจ้าพี่น้อง มันบ่แม่นเขียนเทื่อเดียวยาวไปเลยจั่งซี้นะจ้า มันต้องแยกแต่ละเดือนพักเดือนนี้ แต่ละเดือนพักเดือนนี้ไปจั่งซี้จ้า แต่ยายหวีก็บ่มีปัญหาจ้า โทรไปบอกหมอเพิ่นแล้ว แต่ว่าวันที่ 7 เดือน 3 ยายหวีก็สิโทรไปบอกเพิ่นอีกเทื่อนึง ไปเอาใบแพทย์ส่งไปให้ทางประกันสังคมของที่ยายหวียื่นตนประกันสังคมนะจ้าเนาะ พอมีใบอันนี้มานะจ้าพี่น้อง แล้วก็สิมีใบเอกสารอีกอันนึงมาจ้า อันนี้ยายหวีขอเว้าเรื่องเอกสารก่อนเนาะ เพราะว่ามันมีเอกสารมาหลายจ้าพี่น้อง เอกสารเกี่ยวกับการป่วย เฮาป่วยนี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็เอกสารไอ้อันงวดนี้มา อันนี้คนละงวดกับที่ไปบอกหมอแล้วจ้า อันนี้มีมาถามอีก เพิ่นประกันสังคมเพิ่นสิเอาโอนเงินเข้าให้บัญชีให้อีกจ้าพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็สิมาสอบถามว่าคุณป่วยอยู่ในหน้าที่การทำงานบ่ คุณล้ม คุณหยังอยู่ในการทำงานบ่ ประมาณนี้ เฮาก็กรอกเอกสาร กรอก ตอบเพิ่นไปจ้าว่าเฮาเฮ็ด เฮาเป็นหยังซั่นซี้นะ แล้วก็เคยประกันตน ประกันสังคม ประกันหยังกับบริษัทอื่นอีกเคยบ่ ซั่น ยายหวีก็บ่ตอบว่าบ่ บ่เคย เพราะว่าเฮ็ดตั้งแต่มาอยู่เยอรมันจ้า 10 ปี 12 ปีเข้ามานี่ เฮ็ดแต่บริษัทนี่จ้า เฮ็ดแต่บริษัทนี่เลย บ่เคยเปลี่ยน บ่เคยเปลี่ยนประกันอันใดเลยจ้าพี่น้อง แล้วกะเพิ่นก็สิสอบถามการละทิ้งงานมื้อใดประมาณนี้จ้าพี่น้อง เพิ่นก็สิให้เฮากรอกมื้อใดที่ว่าออกจากงานเลยจั่งซี้พี่น้อง มื้อใดที่ออกจากงานเลย ยายหวีย้านมีปัญหาอยู่ เพราะว่าวันที่ 2 ยายหวีบ่ได้ไปเฮ็ดงาน วันที่ 1 ยายหวีไปเฮ็ดงานอยู่ วันที่ 2 หมอนัดเนาะ อยู่โรงพยาบาลไปตรวจเลือดตรวจหยังจ้า แล้วบัดนี้มันค่ำโพด ไผสิไปเฮ็ดงานได้ ไปนั่ง 11 โมง 11 โมงครึ่งนัด ตรวจ ซั่วสิตรวจเรียบร้อย บ่าย 3 พี่น้อง ยายหวีย้านมันมีปัญหาอยู่ วันที่ 2 บ่ได้เฮ็ดงาน เขาก็สิคงจะบ่จ่ายให้ ก็บ่เป็นหยังดอกจ้า แต่ว่ายายหวีย้านมันมีปัญหาอีกอยู่พี่น้อง แต่ภาวนาขออย่าให้มีปัญหาหยัง แม่นบ่ล่ะจ้า แล้วก็ทางบริษัทงาน เพิ่นก็รู้อยู่ว่ายายหวีขอร้องเพิ่นว่าให้ ฉันมีนัดวันที่ 2 แต่วันที่ 4 ฉันผ่าตัดแม่นบ่ล่ะจ้า แล้วผ่าตัดบัดนี้ เขาตรวจเลือด เฮาพบเลือดที่ขาดธาตุเหล็กเนาะ แม่นบ่ล่ะจ้า เฮาก็ต้องไปนอนให้เลือดก่อน ก่อนเฮาสิผ่าตัด แต่ก็บ่ภาวนาว่าให้มันผ่านราบเรียบไปด้วยดีพี่น้อง เพราะว่ามันต้องตรงตาม ก่อนเขาสิจ่ายเงินเฮาทางอันเนี่ย ทางประกันสังคม ทางเฮ็ดงาน เขาก็ต้องเฮ็ดเอกสารเฮ็ดหยังให้มันเรียบร้อย ก็ถือว่ายายวีขาดงานวันที่ 2 จ้ะพี่น้อง บ่ได้ไปเฮ็ดงาน แต่ก็บ่เป็นหยังนะจ้าพี่น้อง เพราะว่าเฮาโทรไปบอกหัวหน้าใหญ่เฮาแล้วเนาะ บอกผู้จัดการเฮาจ้า แล้ววันนี้ยายวีสิมาอัปเดตเรื่องอันขาพี่น้อง ขานี่ยังซาอยู่จ้าพี่น้อง ขานี่ยังซาอยู่ แต่ว่ายายวีก็ย่างได้ ย่างได้ลุยเป๊ะลุยเป๊ะไปพี่น้อง ย่างได้ลุยเป๊ะลุยเป๊ะไป บ่ถนัด ย่างบ่ถนัดจ้า แล้วก็ย่างได้ซ้า ย่างเป็นไกล เป็นกิโลนะพี่น้อง ไปกลับแม่นบ่ล่ะจ้า เป็นกิโล เพราะว่าเฮาออกกำลังกายเนาะ รู้สึกปวดแผลอยู่จ้า ปวดแผลข้างซ้าย ข้างที่เฮา ขาเฮาลอยนี่แหละจ้าพี่น้อง แต่ทุกอย่างอื่นทุกอย่างดีหมดจ้าพี่น้อง แล้วก็หมอ ลืมเว้าไปหนึ่งเนาะพี่น้อง ขออภัยเด้อ ย้อนไปย้อนมาอยู่ ไอ้การยานี่ ยายวีได้กินยาธาตุเหล็ก ยาธาตุเหล็กแคปซูลของอันที่หมอเพิ่นเขียนใบแพทย์ให้เนาะ เพราะว่าเฮาเลือดขาด เลือดเฮาขาดธาตุเหล็กพี่น้อง เลือดขาดธาตุเหล็ก เป็นหยังคือขาดธาตุเหล็กติ ก็ประจำเดือนเฮา มดลูกเฮาโตพี่น้อง เลือดมันสิไหลออกหลายกว่าผิดปกตินะจ๊ะพี่น้อง เลือดมันสิไหล เลือดมันออกจากร่างกายหลายๆ แล้วบัดนี้ มานานหลายปีมา 5 ปี 6 ปีมาพี่น้อง บ่เคยไปตรวจเลือดเนาะ บ่เคยไปตรวจเลือดตรวจหยังจักเทื่อบัดนี้ เลือดมัน ยายวีก็สิจ่อยพี่น้อง ยายวีน้ำหนักลดพรวดพราดลงเลย เลือดขาดธาตุเหล็ก เพราะว่าเลือดออกหลายจากประจำเดือนจ้าพี่น้อง เลือดออกจากประจำเดือนหลายแม่นบ่ล่ะจ้า มาเป็นปีเด้อพี่น้อง มาเป็น 5-6 ปีจ้า ผู้ใดประจำเดือนมาผิดปกติพี่น้องก็ไปตรวจเบิ่งเด้อจ้าเด้อ มันเป็นโรคของแม่ญิงเฮาเนาะ บ่แม่นแต่คนผู้หญิงไทยดอกจ้า เป็นผู้เบิด ผู้หญิงคนดอย คนหยัง คนเยอรมัน เป็นผู้หญิงทั่วโลกจ้า เป็นผู้หญิงกับทั่วโลก โรคของผู้หญิงเนาะ แม่นบ่จ้า เพียงแต่เว้าคนละต่างชาติต่างศาสนาเนาะพี่น้อง แม่นบ่ เป็นโรคของผู้หญิงเฮานี่จ้าพี่น้อง ไปตรวจเบิ่งจ้า แล้ววันนี้ เอ๊ะ กินแล้วพี่น้องสิขับถ่ายยาวิตามินไอซอนเนาะพี่น้อง ของเยอรมัน ไอซอน ไอซอน ไอซอนพี่น้อง ยาเกี่ยวกับไอซอนแปลว่าธาตุเหล็กพี่น้อง แปลว่าธาตุเหล็ก กินแล้วมันสิขับถ่ายออก มันสิเป็นสีดำ พี่น้องก็อย่าตกใจจ้า ตอนแรกยายวีก็ตกใจพี่น้อง ตกใจ เอ๊ะ เป็นหยังคือขับถ่ายออกมันเป็นดำๆ เนาะ เลยตกใจ ว่าเจ้าของกินแกงผักขี้เหล็กบ่ <laughs> ซั่นเนาะพี่น้อง ว่ากินแกงผักขี้เหล็กบ่ คือดำๆ ซั่นเนาะ แต่ว่ามันก็บ่แม่นเนาะจ้าเนาะ มันก็บ่แม่น มันเกี่ยวกับยาจ้าพี่น้อง เกี่ยวกับเลือดกับยางเฮาพี่น้อง ต้องไปตรวจเด้อพี่น้องเด้อ ยายวีก็มาอัปเดตให้ฟังจ้า แต่ว่าขานี่ก็ต้องบำบัด รอให้แผลแห้งก่อน ยายหวีต้องไปคัวอีกเทื่อนึงจ้าพี่น้อง คัว ภาษาเยอรมันก็คือการรักษาพี่น้อง การรักษา การบำบัดจั่งซี้นะจ้า การรักษา การบำบัด แต่ว่ายายหวียังบ่รู้ว่าสิไปบำบัดหม่องใดยังบ่รู้ รอให้แผลมันหายดีที่สุด ประมาณเดือนหนึ่งจ้าพี่น้อง ยายหวีจั่งสิไปขอหมอเพิ่นไป เพราะว่าเฮาออกกำลังกายบ่ได้ หมอเขาก็ห้ามอยู่แล้วเนาะ บ่ให้ออกกำลังกาย บ่ให้เฮ็ดหยัง แม่นบ่ล่ะจ้า มีทุกอย่างแผลโอเค ยายหวีย่าง ยายหวีรู้สึกบ่เจ็บ บ่กินยาแก้ปวด บ่หยังแล้วจ้า มัน 2 อาทิตย์แล้วเนาะ ดีจ้า แผลดีขึ้น เพียงแต่ว่าย่างหลายปวด เป็นปวดๆ เสียวๆ แป๊บๆ แค่นั้นจ้าพี่น้อง ข้างซ้าย ข้างซ้าย ข้างที่ยายหวีมีปัญหานำขาเนาะ แล้วก็ไอ้หัวเข่านี่มันยังชา ยายหวีก็ออกกำลังกาย ค่อยๆ ออก บ่แม่นว่าออกนั่นจ้าพี่น้อง เอายกขา ยืดเส้นยืดสาย เอาผ้าห่อข้องข้างสิ ขาหนึ่งก็เหยียดไปพี่น้อง ขาที่เฮาปวด เฮาก็อาการเฮาก็เข่งตึง นั่นเฮาไปค่อยๆ เฮ็ด บ่เฮ็ดแฮงจ้าพี่น้อง เพราะว่าแผลนั่นทางในเนาะ มันเป็นทางในเฮาบ่รู้ แม่นบ่ล่ะจ้า ค่อยๆ เฮ็ดไป แล้วก็ย่างจ้า ย่างพี่น้อง ย่างบ่ให้พังผืดมันขึ้น บ่ให้มันเป็นไอ้พังผืดเกาะ แล้วก็เฮาก็สิลำบาก ประมาณนั้นเนาะ มันแผล ถ้าพังผืดมันขึ้นแล้วมันตึง มันสิย่างยาก อันนั้นอันนี้ แม่นบ่ล่ะจ้า โอเคจ้า แผลนี่โอเคทุกอย่าง เพียงแต่ขาเนี่ยชาอยู่พี่น้อง แต่ว่ากะยายหวีย่างไปรู้สึกมันชา ยายหวีก็หยุดจั่งซี้ หยุดก็ยกขา ค่อยๆ ยกขาขึ้น ค่อยๆ ยกขาขึ้น แล้วมันพอกะว่าเฮาสิย่างไปย่างไป เฮาสิล้มสิ ยายหวีรู้สึกว่าขานี่ ขาข้างซ้ายสิมีแรงกว่าจ้ะ สิมีแรงกว่าแรกๆ อยู่พี่น้อง ยายหวีเฮาก็ใจสู้เอาเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่ล่ะจ้า บ่แม่นว่าย่างบ่ได้ เฮ็ดหยังบ่ได้นะจ้า ย่างได้จ้าพี่น้อง ย่างได้ แต่ว่าขา นี่ ประมาณนี้พี่น้อง ยกขาขึ้นสิ ข้างได้ ข้างขวา ข้างซ้ายยกบ่ขึ้นเลยพี่น้อง ยกบ่ขึ้น เฮ็ดจั่งใดก็บ่ขึ้น หัวเข่านี่บ่มีความรู้สึก แต่เพียงแต่ชาพี่น้อง มันชา มันสิเป็นนำเส้นเอ็นเส้นประสาทเฮานั่นล่ะพี่น้อง หั่นละจ้าพี่น้อง ยายหวีก็มาอัปเดตให้ฟังเนาะ เรื่องแผลเรื่องหยังนี่ดีหมดจ้า โอเคจ้า แห้ง แผลแห้ง แผลหยังเรียบร้อยแล้ว ท้องก็ยุบลงหลาย ร่างกายก็รู้สึกฟิตกว่าแรกๆ เนาะ เพราะว่านี่เข้า 2 อาทิตย์พอดีจ้า ตั้งแต่วันที่ 4 มาเนาะ วันที่ 4 มื้อนี้ก็วัน ยายหวีอัปเดตมานี่ก็วันที่ 10 มื้อนี้วันที่ 20 จ้าพี่น้อง วันที่ 20 ก็ส่ำว่า 2 อาทิตย์พอดีเนาะพี่น้องเนาะ 2 อาทิตย์ 18 19 มื้อจ้า 2 อาทิตย์นั่นล่ะจ้า แต่ว่ายายหวีก็เอานวดพี่น้อง เอาน้ำมันยาหม่องบ้านเฮานั่นล่ะ ที่ยายหวีเอามา ที่เพิ่นใช้สำหรับนวดจ้า นวดบ่ได้นวดแฮงจ้าพี่น้อง เพียงแต่นวดหัวเข่า นวด ใช้สัมผัสนวดไปหม่องใดที่มันชามันก็สิแดงขึ้นคันยุ่งๆยิกๆจ้าพี่น้อง พี่น้อง ยายหวีก็ฝากไว้แหน่เด้อ ถ้าผู้ใดเคยเป็นขาลอยๆจั่งซี้ ขาบ่มีความรู้สึก หัวเข่าบ่มีความรู้สึกนะจ้า ยกขาบ่ขึ้นจั่งซี้ ผู้ใดเคยมีประสบการณ์ก็มาเล่าให้ยายหวีฟังนำแหน่เด้อจ้า เขียนไว้ใต้คอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ ยายหวีก็มาอัปเดตสู่ฟังจ้า ยายหวีขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อจ้า ผู้ใดมาเม้นไว้ยายหวีก็สิกลับไปตามให้เด้อจ้าพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า